แบบนี้ละกันนะครับคำว่าร่วมประกอบการป้ายเหลืองนะเป็นแบบนี้นะครับทั้งป้ายขาวแล้วก็ป้ายเหลืองเนี่ยทั้งสองอย่างเลยนะเขาต้องมีประกอบการประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นป้ายขาวเนี่ยคือเจ้าของรถนะครับกับประกอบการเนี่ยต้องตรงกันนะครับย้ำอีกครั้งนะว่าต้องตรงกันแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาชื่อเจ้าของรถคนอื่นเนี่ยมาร่วมกับประกอบการของเราได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นป้ายเหลืองนะครับประกอบการป้ายเหลืองเนี่ยมันทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือจดประกอบการเป็นของตัวเองเลยนะครับเจ้าของประกอบการกับเจ้าของรถเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันนะครับส่วนอย่างที่สองเนี่ยประกอบการป้ายเหลืองนะเขาสามารถที่จะเอาชื่อของเจ้าของรถคนอื่นนะมาร่วมได้นะครับอันนี้คือคำว่าร่วมประกอบการนะครับซึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับกรณีที่เป็นการร่วมประกอบการเนี่ยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับเขาเรียกว่าค่าเช่านะครับร่วมประกอบการรายปีนะครับซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับราคาจะแตกต่างกันรวมไปถึงเรื่องของลักษณะของรถเราด้วยนะครับว่าลักษณะของรถเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ